สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพ วันนี้เราเริ่มต้นที่ เป็นฝั่งเดินก่อนเช่นเดิมนะครับมานี่ คู่แข่งรีบชิดมุมเลย ขึ้นไป ออกทรงมาตรฐานนะครับ ขึ้นมานี่คู่แข่งคล้ายๆจะเป็น ห้าแต้มนะครับ โอ้เป็นย่อสั้นงั้นเราก็ไปนี่ สิบ สิบห้าไม่ได้นั่นแหละครับ เรารับย่อสั้นด้วยทรงนี้ไม่มีแพ้ครับ รับแบบนี้ไม่มีแพ้แน่นอน <coughs> มานี่ก็เรียบร้อยครับผม basic basic แต้มนี้นะ แต้มนี้ถือว่าเป็นแต้ม basic เลยนะครับต้องรู้นะครับ ว่าเข้ามาต้องโดนสองต่อ มีในตำราอาจารย์เปียกโพธารามนะครับ อาจารย์เปียกโพธารามมีนะครับตำราตัวนี้ เล่มแรกเลยแหละอยู่หน้าแรกเลยนะครับ มาตรฐานพบย่อสั้น ใครที่เคยอ่านตำราเล่มนี้ ใครที่เคยผ่านตำรานี้ก็ อดคิดถึงไม่ได้นะครับ <coughs> ของผมตำราเล่มนี้ <coughs> เปิดไม่ได้แล้วนะครับเปิดแล้วมันขาดเลย <laughs> มันเหลืองแล้วครับมันเหลืองกรอบ คือกระดาษมันกรอบหมดแล้วครับ กระดาษมันกรอบหมดแล้ว ซื้อตั้งแต่สมัยอยู่ โอ้โหมสามมสี่นะครับ ปัจจุบันอายุสี่สิบกว่าปี <coughs> โอเคครับชนะไป มาครับกระดานที่สอง ขึ้นมาตรงนี้ไป มานี่ขึ้นไป มานี่ ไปเป็น ทรงดาว ทรงดาวทรงดาว ขึ้นมานี่ ไปนี่ รับนี่จะมาต่อสองหลบออกนะครับ ไม่ดีนะอย่างที่ผมเคยแนะนำนะครับ มาตรฐานถ้าเดินทรงนี้ไม่ดีหรืออีปุ้มก็ยิ่งไม่ดีใหญ่เลย หนักใหญ่เลยครับทีนี้นี้หนักแน่ อันนี้ก็มีในตำราอาจารย์เปียกนะครับ ยี่สิบสาม สิบเก้าส่วนใหญ่จะเดินแต้มนี้ นั่นนะครับต้นนี้ก็มี ตำราอาจารย์เปียกก็มีนะครับทั้งสองทั้งสองรูปหมากเลย มีนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าไม่มีจำหน่ายแล้วนะ ไม่มีผลิตซ้ำด้วยนะครับหายาก ตำราของอาจารย์เปียกโพธารามหายากเว้นแต่ใครจะแบบเก็บรักษาดีๆนี่โห ยกนิ้วให้เลยครับ ขึ้นไปครับผม ขึ้นมาต่อไว้ ขึ้นมานี่ค้ำนี่ มานี่ค้ำนี่ เรียบร้อยครับ มีตัวหนึ่งที่น่าเล่น สิบแปด สิบห้า แล้วเดิน ยี่สิบ สิบหก เข้าฮอต อ๋อ เขาเลือกเล่นทางนี้นะครับ เขาเลือกเล่นทางนี้ โอเค เข้ามานี่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เขาเลือกเล่นทางนี้ นี้จะให้กินดีไหม ไม่ให้กินดีกว่า ไม่ให้กินดีกว่าครับ มานี่ ขึ้นไป แต่ก็น่าสนใจนะ แต้มนี้น่าสนใจ เขาจะเข้าฮอตก่อนเรา ขึ้นไป เขาเข้ากินแน่ๆแล้วนะ เข้ากินไป ไปนี่นะครับ เราชนะได้เหมือนเดิมครับ เห็นทางออกแล้ว นี่แหละครับทางออก เอ้า เขากินสอง <laughs> ขนาดคนกินยังงงอยู่เลยนะ ผม ผมเดินผิดนะครับ ท่านผู้ชม จริงๆผมต้องเดิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ก่อน โอ้โห เป็นเรื่องเลยงานนี้ <laughs> จริงๆผมต้องเดิน ยี่สิบสี่ ไป ยี่สิบเจ็ด ให้กินก่อน มันถึงจะไม่กินเลี้ยวมานี่ เดินผิดครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ยอมแพ้ไปเลย โอ้ย ตายกู <laughs> จะต่อสองเขา ยอมแพ้ไป เราไม่เรื่องมากอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีกระดานสักครู่นะครับ เปลี่ยนสีกระดาน อ่ะ คู่แข่ง เดินก่อน เราเดินหลัง เมื่อสักครู่พลาดง่ายไปหน่อยเนาะ ท่านผู้ชม เดินให้เขากินสองเลี้ยวไปเฉยเลย ผมก็ลืมดูนะครับว่ามันเลี้ยวไปได้ แต่เราก็มีทางออกนะ จริงๆแล้วเราก็สามารถเดินให้ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด กินก่อนก็ได้นะครับ กินก่อนได้เลย กองโจร มานี่ กองโจร ขึ้นมานี่ ขึ้นไป อ้าว ต่อมาครับ ต่อมาไป ลงไปครับ มานี่ ไปนี่ มานี่ แทรกกินสอง ปิดคู่แข่งปิด หนี เฮ้ยเดินดีนะตัวนี้เดินดีนะครับ คนนี้แกเดินดีเลย โอ้ ยึดแถวยาวเลยทีนี้ เอาแล้วเว้ย ชักไม่ดีแล้วครับท่านผู้ชม ชักไม่ดีแล้วแต้มเราเดินยากนะครับเนี่ย ไม่มีทางที่จะเข้าฮอตเลย ดูจากสภาพที่เห็นอยู่ เว้นแต่เขาจะพลาดนะ ถ้าเขาเดินยี่สิบสอง สิบแปดนี่ผมยังกลัวอยู่เลยเขาจะเดินไหน ถ้ายี่สิบสอง สิบแปดนี่ผมแทบจะอยู่หมัดเลยนะ โอ้เขาเดินยี่สิบสาม สิบแปดโชคดีไปถ้าเดินยี่สิบสอง สิบแปดผมก็คงเดินได้ตัวเดียวคือสิบหก ยี่สิบนะครับ ผมเดินได้ตัวเดียว เขาเลือกที่จะเดินยี่สิบสาม สิบแปด แทรกไปเลย แทรกไปอู้เดินเก่งมากคนนี้ แทรกไปหนี แทรกไป เอาแล้วครับมานี่ ไปนี่มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป ลงมา ขึ้นไป เขาลงมาเข้าฮอตตานี้ เราก็ไปเข้าฮอตสองตัวเช่นกันนะครับ เราก็เข้าฮอตสองตัว คู่แข่งแยกแข้งแยกขาออกแล้ว เข้าตานี้ ถอย ทำท่าทำทาง หนีมาฝั่งนี้ ค่าฮอตก็น่าจะเสมอนะ น่าจะเสมอ ขึ้นไป ถ้าขอเสมอไม่รู้ว่าเขาจะเสมอยอมเสมอไหม ขอเสมอไป ยังไม่ยอมนะครับคู่แข่งไม่ยอมให้เสมอ ไปถ้างั้นไม่ยอมก็ไม่ยอม คู่แข่งไม่ยอมนะครับ ลงมานี่ ไปนี่ จะมาเข้าฮอต จะมาเข้าฮอตเข้าฮอต หนีมานี่กินไปนู่น กินไป ไม่ยอมให้เสมอ เราก็ขึงเลยครับงานนี้ มานี่ ขึ้นไป ไล่กิน หนีมานี่ ไม่ยอมให้เสมอใช่ไหม ไม่ยอมให้เสมอนะครับ งั้นเราไปยาว หนีมาทางนี้เสียเปรียบผมนะ ถ้าแบบนี้เสียเปรียบผมแล้วนะครับ ผมจะเข้าฮอตได้สองตัวแล้วด้วย ถ้าแกให้เสมอแต่ที่แรกก็จบเนาะ นั่นเลยครับ มาแล้วจะฆ่าฮอต จะฆ่าฮอตนะครับ มานี่ ไปนี่ ฮอตก็ออกไม่ได้ซะด้วย อ่านะครับฮอตแยกตัวออกไป ฆ่าฮอตก็จบข่าว เสมอแต่แรกก็ดีแล้ว <coughs> มาครับมานี่ จัดไปคู่แข่งมานี่ จัดไปจัดไปมานี่ ขึ้นไปแทรกกิน ขึ้นมา แทรกมานี่ มานี่ ต่อก่อน ขึ้นไปนะครับต่อก่อนแล้ว กินนี่เลย มานี่ ขึ้นไปครับผม โอ้ ขังไว้ขังไว้ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ตบให้กินทางนี้ก่อน นี่นะครับกินคนละตัวแต่เราได้เปรียบในเรื่องของคุมพื้นที่ เราได้เปรียบในการคุมพื้นที่ เอาละครับต่อไว้จบเลยนะนี่ถ้าต่อไว้จบเลย จบ เดินไม่ได้สักตัว มาครับ คู่ที่ คู่ที่ไหนนะคู่ที่สามนะคู่ที่สามนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ ตัดข้างมาทรงนี้เลย ขึ้นไป มานี่ เตรียมยิงสามเลย มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมา มานี่ครับ โยนสนั่นเมืองในงานนี้ สิบเจ็ดมาสิบไหม เจ็ดมาสิบมาสิบมาสิบไม่มา เหมือนเราจะเสียเปรียบไหมเอ่ย ไปนี่ หนี นั่นแหละครับ เหมือนเราจะเสียเปรียบตัวนี้เลย ขึ้นไป ไปนี่เลยครับผม <coughs> หนีก่อนเพราะว่าเขาจะฆ่าฮอตนะครับ ไปซ้อนท้ายไว้ตรงนี้ เดินไปฆ่าฮอตเฉยๆเนี่ย จับท้ายจับท้าย มานี่ครับ ขึ้นมาจับนี่ ต่อออกก่อน ให้เล่นง่ายๆก่อน ต่อออกจากปมนี้ก่อน ถอยลงไป ขึ้นมานี่ ไล่กิน ถ้าเขาเดินหนีเขาแพ้นะครับ ถ้าเขาเดินยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ผมจะเดินยี่สิบสาม สิบเก้าทันที เริ่มมีแววไม่ดีนะครับ เริ่มมีแววไม่ดี เอาละครับ คู่แข่งคิดมากแล้วงานนี้ นี่นะครับ เธอเดินหนีปุ๊บก็เรียบร้อยเลย มันก็ต้องหนีอะเนาะ เพราะว่าถ้าไม่หนีก็โดนกินฟรี แต่พอหนีก็แพ้นะครับ เดินให้กินไหม เดินหนีก็ได้นะ เจ็ดไปสิบ โอเค ขอบคุณครับ มาเกมสุดท้ายของวิดีโอชุดนี้นะครับ โอเคครับ คู่แข่งเดินก่อน เราเดินหลัง แข่งขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทรงไหนนะครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ ไป เป็นมาตรฐานแล้วงานนี้ เราก็เป็นทรงดาวนะครับทรงดาวมาก่อนเขาขึ้นมานี่เราก็ขึ้นไป เอาเราเล่นแต้มเสี่ยงนะครับถ้าเก้าไปสิบสี่ก็เสมอนะแต่ผมอยากเล่นแต้มเสี่ยงนะครับ ยกหนึ่งมาห้านะครับ ขึ้นมานี่ หุบ ทางออกไป เอาครับเดินเดินเดิน <laughs> จะหลับแล้วเนี่ยครับ เจอ คู่แข่งคิดอยู่แป๊บหนึ่ง สามเอ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสองอะไรก็ว่าไป สุดท้ายเดินสามสองยี่สิบแปด ขึ้นไปทรงนี้ ปิดหัวปิดท้ายเลยงานนี้ ขึ้นมาแล้วสามสิบยี่สิบห้า ต่อไว้นะครับถ้าไม่ต่อก็หลุดเข้าฮอต ต้องต่อไว้ ยี่สิบห้ายี่สิบสอง เอ้าโอ้กินสาม ไม่ใช่กินสามกินสอง เล่นทรงนี้นะครับเล่นกินสองเลย กินฟรีหนึ่งตัว เดินให้กินหนึ่งตัว กินไปนี่ต้องขึ้นมานี่เดี๋ยวนะ ดักนี่ดีกว่า ดักนี่ดีกว่า ขึ้นมานี่ ดักนี่เลยครับผม หมดตัวเดินนะครับข้างบน โอเคครับเวลาคู่แข่งกำลังจะหมดลง หนึ่ง ศูนย์เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ